สวัสดีครับ ศุกร์สะดวก ประจำวันที่สองเดือนแปด ปีสองพันยี่สิบสี่เดือนนี้เป็นเดือนเกิดผมเองนะเนี่ย <laughs> ผมมาเกิดวันที่สี่สิงหา อีกอีกสักอีกสักสองวันก็ถึงละ เอ่อเดือนนี้มีความสำคัญหลายอย่างนะครับ แต่วันนี้เอาวันนี้ก่อน วันนี้นำวัตถุมงคลนะครับนำมาแบ่ง ทั้งหมดสามสายที่ผมยึดเป็นหลักนะครับ ก็คือหนึ่งกลุ่มพระสมเด็จ พระสมเด็จตามตำราก็ว่าได้นะครับ เอาว่ากันตามตำรานะครับ ตามตำราตามสืบค้นเลยต่างๆนะ เพราะว่าตัวเองผมเป็นนักสะสมไม่ใช่เฉพาะพระนะ ตำรับตำราอะไรผมก็ซื้อนะ ซื้ออย่างล่าสุดเนี่ยผมติดต่อไปซื้อหนังสือของอาจารย์แชล่มโชติช่วงกับ ท่านมนัสยอขัน นะครับ ก็ได้ซื้อติดต่อโหเล่มเล่มร่วมหมื่น <laughs> วันนี้ก็เลย ก็เลยเดี๋ยวไว้เอาข้อมูลอะไรต่างๆมา แล้วก็บวกกับการที่เดี๋ยวผมต้องไปเรียนเพิ่มความรู้ก่อนที่ว่าทำไมเอ๊ะพระสมเด็จทำไมผมไม่ทำเลยทั้งๆที่เมื่อก่อนผมทำ คือผมพุ่งตรงอะความรู้ผมมันมันน้อยอะมันพระสมเด็จเนี่ยมันมีอะไรปลีกย่อยเยอะมากนะทั้งศิลปะทั้ง ทั้งศิลปะทั้งเนื้อหาทั้งต่างๆอีกมากมายประวัติประวัติศาสตร์มันมีเยอะมากเพราะฉะนั้นมันควรที่จะเหมาะกับความรู้ที่มากไม่ใช่ว่าพระอย่างอื่นจะไม่มีความรู้นะเอาเป็นว่าสิ่งที่ถนัดละกันนะครับอ่ะโทษทีเสียเวลาเป็นหนึ่งนาทีวันนี้นำมาแบ่งบางขุนพรหมชุดนี้ สำผมพูดตรงนะสำหรับคนที่ ดูแล้วชอบเอาไปนะครับคนที่ดูแล้วชอบไม่ถูกไปไม่ควรเอาไม่ไม่ควรเอาไปนะครับ บางขุนพรหมชุดนี้ผมเข้าไปเอาเองในบ้านนะครับชุดนี้ นี่ผมนำมาแบ่งสัปดาห์ละประมาณ สองถึงสาม องค์แล้วแต่ว่าจะหยิบมาได้แล้วแต่จะสุ่มหยิบมาได้นะครับ อ่ะองค์แรกเลย องค์นี้ผมไม่แน่ใจว่าพิมพ์อะไรวะไม่รู้ว่าเป็นพิมพ์ ผมผมไม่แน่ใจจริงๆนะองค์เนี้ยผมว่าน่าจะเป็นเกรดโบตูมไม่เกรดโบตูมก็น่าจะเป็นฐานแซมใหญ่นะครับเอาวันเนี้ยตามเนี้ยแหละองค์เนี้ยขี้กู่หนาไปสักหน่อยนะครับแต่ดูแล้วมีเสน่ห์เลยหยิบมานะครับ พระค่อนข้างหนานะครับพระค่อนข้างหนา ขี้กู่งามๆเลย พระที่ผมได้มาเนี่ยมีเนื้อหาคล้ายกู่วัดใหม่ปากบางเลยแค่อายุไม่เท่าวัดใหม่ปากบางเท่านั้นเองนะครับเพราะว่ามีลักษณะของน้ำมันตังอิ้วอะไรต่างๆอยู่ผมรู้สึกผมเคยนำมาเปรียบเทียบให้ดูในคลิปแล้ว คือคุณเก็บไว้เถอะเชื่อมเถอะไอ้ที่ผมเอามาเนี่ยและอย่างผมแบ่งแบ่งไม่แพงด้วยเฉพาะวันศุกร์เท่านั้นนะ เนี่ยผมเอามาแบ่งแค่องค์ละ หนึ่งพัน เท่านั้นคือแบ่งปันให้ทั่วถึงสำหรับ เอฟ ซี ผมที่มาดูอะนะครับชอบคุณแบ่งไปผมแบ่งให้คุณองค์ละ หนึ่งพัน ฟังให้ดีนะบางคนอ่ะผมบอกว่าพระสมเด็จแบ่งองค์ละพันแต่มาถามคุณวงคุณแผนผมองค์ละพันไม่ใช่ผมซื้อไม่ได้ตอนนี้นะครับนะ นี่ จะขยายให้ดูหน่อยดีกว่า ขอเวลานิดนึงนะเดี๋ยวนี้ศุกร์สะดวกผมนี่แบบใช้เวลาพอสมควรนะอ่ะ พระชุดนี้ผมล้างมาบ้างนะผมพูดตรงนะผมล้างเฉพาะน้ำ สะอาดเท่านั้นล้างสะอาดเปล่าๆเนี่ยแหละครับเอาเอาแปรงขนอ่อนๆปัด คือไม่ไหวไม่งั้นมันมันตาผมอักเสบอะเพราะว่ามันมันมีเศษฝุ่นที่มันแบบ เศษฝุ่นที่มันแบบแล้วผมมีปัญหาตาอักเสบผมต้องต้องล้างล้างคราบฝุ่นพวกนั้นออกก่อนนะครับ อ่ะดูเอาเลยบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะเอ๊ะบางขุนพรหมยังไงไอ้ที่เขาเอามาส่องให้ดูกันใน YouTube มันเป็นเนื้อมันๆเนื้อมันๆแล้วก็มีขี้กุ เอาเป็นว่าคุณศึกษาเพิ่มเติมแล้วคุณจะเข้าใจว่าบางขุนพรหมมันเป็นแบบไหนนะครับ <laughs> บางขุนพรหมจริงเนื้อเขาจะแห้งนะครับเนื้อเขาจะแห้งเป็นปูนแห้งๆเลยแล้วเนื้อเขาจะแกร่ง มองอย่างเงี้ยดูเหมือนบอบบางอ่ะแต่ถ้าคุณเห็นตัวจริงนะคุณจะรู้เลยว่ามันแกร่งคุณต้องศึกษาเพิ่มแล้วล่ะ แต่บางขุนพรหมที่มันแบบพวกเนื้อมันๆที่เขาบอกว่าเป็นสองคงสองคองอะไรต่างๆอ่ะเอาว่าเราว่าแนวทางคุณคุณศึกษาแบบไหนคุณก็เอาตามนั้นแหละครับอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ นี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะฟังให้ดีนะอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ของบางขุนพรหมนะ อ่ะผมหยิบเอามาให้หนึ่งองค์นี้เนี่ย ลักษณะคุณจะได้รู้ว่าขี้กุที่มันเป็นลักษณะน้ำปูนจริงๆมันเป็นแบบไหนกับขี้กุที่ เขาแต่งด้วยกาวมันเป็นแบบไหนนะครับ อืม เนี่ยแล้วก็กายภาพต่างๆนะของบางขุนพรหมอ่ะเขาจะมีลักษณะของการอ่าขอบข้างที่เรียบนะครับ ขอบข้างที่เรียบแล้วก็การตัดแต่ละองค์เนี่ย คุณสังเกตดูนะคุณลองไปซื้อบางขุนพรหมที่แบบที่เขาปั๊มตาขายกันนะคุณสังเกตดูคุณซื้อพิมพ์เดียวกันหลายๆองค์มาวางเรียงดูแล้วคุณจะเข้าใจเลยเฮ้ย ทำไมมันเท่ากันเป๊ะเลยวะความหนาก็เท่ากันเป๊ะเลยรอยตัด รอยตัดมันก็เท่ากันเป๊ะเลยคุณมองดูดีคุณส่องดูดีว่าพระเหล่านั้นอ่ะมีการตัดหรือเปล่าหรือว่าเป็นเป็นแม่พิมพ์บังคับ แม่พิมพ์บังคับแบบงานสมัยใหม่ที่กดแล้วก็ดันกระเดื่องออกมานะครับแล้วก็ไปทำเก่าทำคาบแล้วก็ปั๊มตาคุณลองไปดูให้ดีผมไม่ได้โจมตีอะไรนะคุณลองไปดูให้ดีผมซื้อมาดูแล้ว นะครับ ผมไม่ได้หมายความว่าพระผมดีนะคือคุณดูคุณชอบคุณเอาไป อันนี้สังคติเดี๋ยวย้อนก่อนพูดมากนี่อันนี้น่าจะเป็นไม่เกตบัวตูมก็น่าจะเป็นฐานแซมนะครับอันนี้ขอโทษจริงเพราะว่าขี้กุเยอะองค์นี้เยอะไปหน่อยแต่ว่าผมไม่รู้ว่าอะไร เนี่ยไม่ฐานแซมไม่ฐานแซมก็เกตบัวตูมนะครับองค์นี้พิมพ์ใหญ่แน่นอนครับพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้ เป็นสังคติมีหูนะครับสังคติมีหูนี่เขาจะมีขอบมันจะมีพิมพ์นี่มันจะมีขอบอ่ะมันจะมีขอบกับไม่มีขอบด้วยองค์นี้ตัดตัดชิดตัดกินซุ้มเข้ามาหน่อยแต่เนื้อขาวดูง่ายเนื้อขาวเลยเนื้อขาวสะอาดสะอาดเลยเกลี้ยงๆนำมาแบ่งสังคติผมก็มีไม่กี่องค์อะครับผมก็นำมาแบ่งองค์นี้ขี้กุแบบดูแล้วแบบหล่อๆสังคติมีหูนะครับพิมพ์นี้เป็นสังคติมีหู นะนี่มีขอบพลิกดูนี่มีขอบนะ เนี่ยคราบน้ำปูนเนี่ยคุณดูให้ดีแล้วก็ไปส่องเอาผมเชื่อว่าทุกคนมีกล้องพันเอ็กซ์ ส่องไปแทบจะมองไม่เห็นอะไรเลย <laughs> ยกเว้นว่าคุณจะล้างเข้าไปถึงเนื้อนะครับคุณจะเห็นพวกกลุ่มทรายเงินทรายทองแล้วก็มวลสารกลุ่มที่เป็นเม็ดสีดำซะมาก นะครับแล้วก็มีเม็ดแดงเม็ดเขียวนะครับ คุณต้องส่องดูแต่ไม่ได้หมายความว่ามีทุกองค์เพราะว่าเนื้อเนื้อหาเขาไม่ได้มีมวลสารเยอะเหมือนวัดระฆัง นะครับ ดูละกัน มี หลายๆท่านก็มาขอแบ่งหลังไมค์อยู่นะครับ พระชุดนี้เหมาะกับคนที่ศึกษาเอาผมพูดตรงเหมาะกับคนที่ศึกษาและคนที่ค่อนข้างจะมีพื้นฐานทางด้านพระสมเด็จวัดระฆังและบางขุนพรหมนะครับแล้วเป็นพระที่ ผมว่าผมคัดกรองมาระยะหนึ่งนะครับและไอ้พวกที่มาแซวนะครับว่าขี้กุ แบบกาวยังไม่แห้งงูงิกคุณอย่าไปเที่ยวได้พูดเรื่องมากพูดเล่นๆนะเอาจริงๆนะ ระวังนะครับอยู่ดีมาต่อว่าพระคนอื่นเขาอะกฎหมายเขามีรองรับนะครับ นี่ อ่ะ อันนี้ มีทั้งหมดสามพิมพ์นะครับก็องค์ละผมแบ่งองค์ละ หนึ่งพัน อ่ะนะครับเฉพาะในศุกร์สะดวกนะหลังศุกร์สะดวกไม่ใช่ราคานี้นะแล้วก็หลังออกมาถามส่วนตัวเนี่ยคือว่าสวยว่าตามสวยนะไม่สวยก็ว่าตามไม่สวยนะกรณีศุกร์สะดวกนี่คือหยิบมาแบ่งจริงคือพิเศษในศุกร์สะดวกเพราะมันไม่รู้จะเอาอะไรมาแบ่งจริงๆตอนนี้ของซื้อยาก นะครับหลวงพ่อเงินเนี่ยผมหามา ช่วงก่อนๆที่ผมหามาได้หามาได้ทีตูมตูมอ่ะตอนนี้หาโคตรลำบากเลยผมจะบอกให้ไอ้ที่เขาเปิดราคามาคุณเชื่อไหมราคามันมันสูงกว่าที่ผมมาแบ่ง เอฟ ซี ผมทุกวันศุกร์อีกด้วยด้วยซ้ำหลวงพ่อเงินน่ะผมจะบอกให้ทุกวันนี้หาซื้อยากมากบางทีซื้อมาเยอะๆก็ไม่กล้าซื้อ แล้วเอามาแล้วไม่รู้จะแบ่งยังไงนึกออกไหมครับต้องพยายามมากเลยเดี๋ยวนี้ อ่ะ โอเค อ่ะ นี่ โพทะเลฟังให้ดี ถ้ามีคนแบ่งก็แบ่งไปโพทะเลไม่ได้เจอง่ายๆผมไปถามเหล่าบรรดาพี่ๆน้องๆ หลายๆท่านที่ส่งพระให้ผม ผมจะมีสายในการส่งพระหลวงพ่อเงินทั้งจังหวัดพิจิตรเองทั้งจังหวัด นครสวรรค์เองและพิษณุโลกส่วนใหญ่ผมจะได้พระจากสามจังหวัดนี้หลักๆเลย พี่น้องๆพี่ๆหลายๆท่านเวลาได้พระผมจะสั่งไว้เขาจะส่งผมจะซื้อในราคาผมทุกวันนี้ผมจะไม่ค่อยซื้อข้างนอกเพราะว่ามีเกิดเหตุการณ์แบบที่บอกนะครับ กู่วัดโพทะเล เป็นอีกกลุ่หนึ่งที่หลวงพ่อเงินท่านนำพระไปบรรจุไว้แล้วจำนวนน้อยมากรวมทั้งหมดมีประมาณสี่ร้อยองค์ ลองไปถามนักสะสมดูทุกคนจะร้องอู้หูเลยว่า อู้หูไปถามใครอู้หูคำเดียวไม่ค่อยเจอเจอยากนานๆทีเจอนู่น ผมบอกให้กุโพทะเลจะหลุดมาเฉพาะคนเป็นพระบ้านจริงๆมันไม่ใช่พระสนามผมบอกให้ด้วยนะครับการจะเจอไม่ได้ง่ายเท่าที่พบปัจจุบันนี้ผมแยกเป็นสองพิมพ์ก็คือหนึ่งก็คือพิมพ์นี้ก็คือพิมพ์ใหญ่สองก็คือพิมพ์เล็กอีกพิมพ์หนึ่งที่ผมนำเสนอไปแล้วพวกพี่ๆก็โทรหาผมกันโอ้โหสนั่นหวั่นไหว นะครับองค์นั้นน่ะสวยมากผมบอกเลยน่าจะเป็นแชมป์แชมป์แล้วนะปัจจุบันเนี้ยเพราะว่าท่านที่เห็นเนี่ยที่มีในข้อมูลระบบอินเทอร์เน็ตยังไม่มีองค์ไหนสวยเท่าองค์ของผมผมมั่นใจสำหรับโพทะเลพิมพ์เล็ก สมบูรณ์มากองค์นั้นผมจะยังไม่ขายผมจะนำ เอาไว้ส่งงานต่างๆผมอยากติดโบก่อนเพราะว่าบางงานบรรจุ ประเภท ฟรีสไตล์หรือระบุว่าโพทะเลโดยเฉพาะทางเขต พิจิตรเขาจะมีประกวดกุวัดโพทะเลด้วยบรรจุในการ ประกวดด้วยเพราะฉะนั้นผมขอไว้ล่ารางวัลก่อนส่วนองค์นี้จัดว่าเป็นที่องค์ที่สวยและสมบูรณ์อีกองค์หนึ่งคือสภาพเดิมเอาอย่างนี้ผมหยิบมาแบ่งให้ถ้าพี่ๆชอบพี่แบ่งไปใครไวใครได้เอาอย่างนี้ดีกว่า ชอบเอาไปถ้าไม่ชอบผมขอเก็บแค่นั้นเอง นะครับกุโพทะเลพิมพ์ใหญ่สภาพสมบูรณ์สภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ องค์นี้เป็นผิวทองนะครับ ผิวทองผิวกรุนะครับ สมบูรณ์ยังไม่ได้เอามาถ่ายคลิปเลย ผมซื้อมาได้คู่เนี้ยทั้งคู่นี่ เป็นพระที่กดเต็มฟอร์มกดติดหมดหน้าตาสองพิมพ์นี้จะต่างกันนะครับองค์นี้เต็มฟอร์ม มีดินกรุติดนะครับ เป็นแค่เป็นคนละพิมพ์กับองค์นั้นเท่านั้นเองนะครับ ไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วครับ ถ้าบางคารคุณได้บางคารมาเนื้อนี้จบข่าวครับ นี่ อ่าผมบอกให้โพทะเลเนี่ยบางทีอ่ะเขาบอกว่าพี่ๆหลายๆท่านอ่ะที่เล่นพระอยู่พิจิตรนะเขาบอกว่าโอ้โหบางทีเป็นปีๆจะเห็นไม่ได้เห็นกันง่ายนะครับโพทะเลผมไม่ได้พูดเล่นนะผมพูดเรื่องจริงคุณลองไปถามดูนะครับ อ่ะใครชอบเรียนเชิญโทรนะครับใครไวใครได้เลยเอาตามนี้ดีกว่า โอเคต่อไป ต่อไปเป็นหน้ายักษ์อันนี้เจ้าของฝากขายพูดตรงๆนี่ คุณลูกชายผมก็ฝากขายนะครับพอดีเขาสอบได้ราชการและตอนนี้เขากำลังระดมทุนหาตังไป ตัดชุดข้าราชการ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวฟังเอ้ยทำไมมันน่าสงสารหนึ่งวะแบบคือผมพยายามสอนลูกให้ลูกช่วยตัวเองนะครับผมพยายามจะพยายามดูเขาห่างๆพยายามจะช่วยประคับประคองให้เขาพยายามดูก่อนถ้าเขาไม่ได้จริงๆผมเดี๋ยวเข้าไปช่วยนะครับการเลี้ยงลูกของผมเป็นแบบนี้ องค์นี้เป็นองค์ที่ของเขาเองของเขาแขวนซึ่งผมให้เขาไปแล้วล่ะองค์นี้เป็นเนื้อเงินนะครับฟังให้ดีเป็นหน้ายักษ์ไหล่กว้างเนื้อเงิน หน้ายักษ์ไหลกว้างเนื้อเงินผมเป็นคนตั้งชื่อเองเพราะว่าโดยปกติผมแยกพิมพ์หน้ายักษ์อ่ะ ได้ทั้งหมดอ่ะสองพิมพ์ก็คือพิมพ์เนี้ยไหล่เขาจะกว้างกว่าฐานเขาจะเตี้ยกว่าส่วนอีกพิมพ์นึงอ่ะไหล่เขาจะแคบกว่าฐานก็จะสูงกว่าเพราะฉะนั้นผมก็เลยเรียกว่าเป็นไหล่กว้างกับไหล่ไหล่แคบแค่นั้นเองหรือจะเรียกว่าฐานสูงกว่าฐานเตี้ยก็ได้แต่พิเศษคือองค์เนี้ยเป็นเนื้อเงินฟังให้ดีเป็นเนื้อเงินดูโคตรง่ายเลย ดูโคตรง่ายเลยแขวนไม่อายเพื่อน ผมเคยทำคลิปไว้ให้แล้วนี่ดูดูให้ดี เห็นไหม อ่า นี่ คุณลูกชายเขาฝากเอามาออกนะครับ อ่าโทรสอบถามละกันนี่ใครอยากหาหลวงพ่อเงินนี่นี่ ดูนะครับมันง่ายดูโคตรง่ายอ่ะดูแบบ อย่างว่านะพระลูกชายเจ้าของช่องนะครับถ้าไม่เด็ดไม่เดือดไม่ได้นะครับ นี่คุณดูหน้าเนี่ยคุณดูสนิมแล้วที่สำคัญองค์นี้เป็นเนื้อเงินนะแล้วคุณดูในเนื้อเงินแบบเก่าจนแบบเห็นไหมขึ้นออกเป็นเหลืองมันเอาปากกาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ พระแห้งดูง่ายไหมย่นแบบเนี้ย เนี่ยคุณจะไปหาสักกี่องค์ไม่ได้แบบเนี้ยแค่หาไม่เป็นเนื้อเงินนี่ก็หนึ่งในตองอูแล้วนะผมจะบอกให้ เงินนี่ไม่ใช่เหมือนหมายถึงว่าเงิน silver นะครับมันเป็นเงินโบราณเงินที่เขานำเข้ามาจากจีนนะครับ จริงๆก็เป็นส่วนผสมของทองเหลืองแหละแต่ว่ามันจะแก่ไปทางเงินนะครับตรงนี้แขวนหล่อเลย อ่ะใครชอบเรียนเชิญครับแบ่งไป เขาฝากมานะครับ <laughs> เขาฝากมาครับตามนั้น ชอบเรียนเชิญ สององค์นี้จริงๆสององค์นี้เด็ดมากนะเนี่ยคู่องค์องค์นี้เด็ดเด็ดจริงๆผมตั้งแต่เก็บวัดขวางมาผมก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยแหละเต็มฟอร์ม ตอนนั้นน่ะมันเคยมีแปะยิ้มเป็นเนื้อเงินแบบเนี้ยแต่ผมซื้อซื้อไม่ได้เสียดายมากตอนนั้นนะผมไม่พร้อมไม่งั้นนะได้คู่กันเลยนะครับ โอเค ต่อไปเป็นแปะยิ้ม นี่ แปะยิ้มตาสองชั้นนะครับ นี่กูวัดขวางไม่ต่อโค้ด ดูง่ายง่าย ดูง่ายๆไม่ต้องลุ้นอะไรเอาไปแขวนอย่างเดียว นี่ ลำลำง่ายๆดูง่ายๆนี่อันนี้เป็นไม่ใช่ลูกตานะนี่เป็นเม็ดเกินเขานะครับเป็นเม็ดเดือดเม็ดเกินแล้วไปเกิดตรงใต้ลูกตาพอดีนะครับต้องเข้าใจนะเนี่ยเป็นเม็ดเม็ดเกิน มันเกิดจาก การหล่อนะครับ นี่องค์เนี้ยจริงๆอะผมไปเก็บไว้ตรงไหนไม่รู้ว่าผมเพิ่งรื้อเจอผมผมลืมผมลืมไปเลยนะองค์เนี้ย ดูง่ายๆนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเส้นอาจจะไม่คมสักหน่อยแต่ไม่ใช่ปัญหาครับดูเนี่ยมือดูนี่ปลายนิ้วเห็นไหมจะมีเนื้อ มีความคม นี่ตรงบริเวณขอบสังกตินะครับ นี่ตะเข็บ สนงสนิมองค์นี้เป็นลักษณะแบบผิวน้ำทองที่แบบเก่าอะครับเวลาเก่าก็จะเป็นแบบเนี้ย เวลาใช้ไปมันก็จะไม่ค่อยดำอ่ะพระพวกนี้เขาจะออกเป็นสีน้ำตาลอมสีน้ำตาลเข้มๆแล้วค่อยๆเข้มขึ้นเรื่อยๆผิวแบบนี้นะ ถ้าเกิดคุณชอบแบบสไตล์ขี้เบ้าดำๆอ่ะคุณไม่ควรหาพระผิวแบบนี้ไปแขวนเพราะว่าผิวแบบนี้เวลาเขาเก่าอ่ะ เขาจะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับหรือไม่ก็เป็นสีแบบสีน้ำตาลอมเหลืองแห้งๆนะครับเขาจะไม่ดำเหมือนพวกที่เป็นลักษณะแบบมีมีขี้เบ้านะครับแต่อย่างเงี้ยสวยดีเวลาแขวนแล้วแบบมองไกลๆแล้วสง่าโคตรสง่าเลย อ่ะไปยิ้ม เรียนเชิญครับ ตอนนี้หาของยากผมไม่ได้พูดเล่นนะหาของยากอันนี้องค์นี้น้องชายจากจังหวัด นครสวรรค์แบ่งมาให้สวยเต็มฟอร์มเลยก้น นี่ก้นมีโค้ดนะครับ ดูโคตรง่ายเลยสวยมีเม็ดกรวดหลุมตกทรายครบสูตรและเนื้อดีดูดี ดูดีมากองค์นี้เนื้อแห้งดูดีพิมพ์สวยกดเต็มฟอร์มนะครับ สวยนี่น้องชายคนนี้เป็นผู้ลงอ่าเขาเรียกว่าไงลงพื้นที่ นี่แบ่งมาให้ขอแบ่งมานะครับ ดู นี่กดเต็มฟอร์มนะคุณดูนะเห็นไหมตากับขี้ตาเนี่ยเขาแยกกันแล้วก็เขาจะคมนะครับนี่จมูกมีรอยเนี้ยรอยบุบบนจมูกเนี่ยก็คือรอยหล่น จะเถียงว่าไม่ใช่ก็ไม่ได้เนี่ยเป็นรอยหล่นนะครับหล่น แต่ไม่ใช่ปัญหาครับ นี่บนหัวเนี่ยหลุมตกตกทรายอะไรต่างๆขอบขี้เบ้า นี่ขี้เบ้าต่างๆนี่ถ้าเกิดคุณชอบแขวนแล้วออกดำคุณต้องเอาเนื้อแบบนี้ เห็นไหมนี่ดู เร็วง่ายครับ นี่ นี่มีเม็ดกรวดเห็นไหมมีหลุมตกทรายมีเม็ดกรวดฝังนี่เดี๋ยวทุกเข่าก็เม็ดกรวดฝัง อ่า นี่ อ่าเนี่ยเนี่ยตรงนี้เนี่ยเนี่ยเวลาเขาเขาอยู่ในกล่องเขาอยู่ในกล่องเก็บพระนึกออกไหมแล้วกิ้งไปกิ้งมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วอย่างเงี้ยเขาจะสีกับฝาฝากล่องเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยลักษณะแบบเนี้ย อ่า อ่าเนี่ยเห็นไหมขี้บงขี้เบ้านี่รอยไอ้หลุมกรวดหลุมอะไรต่างๆอ่ะแขวนได้เลยพระผมทุกองค์เอาไปแขวนได้เลยอนาคตอ่ะคุณเก็บไปเหอะพระแล้วเนี้ยวัดขวางไม่แพงคุณซื้อได้หลักหลักพันต้นๆหลักพันกลางๆแล้วแต่สภาพคุณเชื่อผมเหอะในช่วงชีวิตอ่ะ คุณเถอะเดี๋ยวไม่นานอ่ะเดี๋ยวคอห้วยเขนมันหายากยังไงก็ต้องหันมาเล่นวัดขวางเพราะว่าวัดขวางเนี่ย คือพระขึ้นจากกูไหนมันก็มีเรื่องอื้อฉาวหมดแหละครับคุณไม่ต้องกลัวคุณดูที่หน้าพระคุณดูที่เนื้อหาเวลามันเก๊มันเก๊ไม่เหมือนอยู่แล้วเพราะว่าเนื้อหาเนี่ยวัดขวางกับบางคลานเนี่ยเนื้อมันแทบไม่ต่างกันเลยนะครับ ว่ากันไป แต่ส่วนวัดกุโพทะเลเนี่ยอย่างว่ามันเป็น rare item เพราะของมันมีน้อย ก็พบในกุแค่ประมาณสี่ร้อยองค์อะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในสี่ร้อยใช่ไหมเนี่ยเป็น rare item จริงๆผมก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะเอามาแบ่งหรอกแต่ดีมีคนถามเยอะอ่ะก็ว่าประมาณนี้ก็เลยนำมาแบ่ง ก็มีคนเอาก็เอาไป ไม่เอาก็เก็บแค่นั้นเองครับ ต่อไปเป็นแฟนๆหลวงปู่ทิมนะครับ อ่ะองค์นี้ก้นคก ผมผมได้มาทั้งหมดสององค์พูดตรงนะ ผมเอามาแบ่งตอนนี้ผมแบบ ผมซื้อตอนนี้ผมเริ่มเก็บหลวงปู่ทิมได้อีกแล้วนะ แต่ว่าผมจะเลือกเก็บแต่พระพิเศษจริงๆนะ พอซ้ำปุ๊บผมจะมาแบ่งนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อก้นคก เมื่อก่อนผมไม่ชอบเลยผมพูดตรงเลยเนื้อที่มันมีเนื้อสีๆเนี่ย แต่พอผมไปรู้ประวัติอะได้คุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาอยู่พื้นที่แล้วก็ได้เล่านะ นี่คือเนื้อ exclusive นะ เนื้อพิเศษมากนะ เนี่ยไม่ธรรมดานะถึงจะได้เนื้อนี้นะ เนื้อที่มันมีแบบรวมรวมฮิตอะก็คือ รวมอ่าพระ พิมพ์ต่างๆอะที่ชำรุดเรื่องต่างๆ แล้วเอามาบดแล้วมาใส่รวมกันอะนะครับ แล้วส่วนใหญ่พระแบบนี้ จะเป็นพวกฝังพิเศษ ไม่ฝังทองคำก็ต้องมีฝังอะไรพิเศษสักอย่างนะครับ องค์นี้ขออนุญาตไม่เก็บออกจากไม่แกะออกจากซองนะ เดี๋ยวให้ดู องค์นี้ตะกรุดสามดอกพลอยสามเม็ด ฝังจีวรนี่ พลอยนะครับ ฝังพลอยสามเม็ดนี่หนึ่งเม็ด สองเม็ดสามเม็ดอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อยู่ในนี้แหละ นี่นี่นี่มุมนี้ ใช่ไหม ส่วนใหญ่อะจะฝังพลอยอะสามเม็ดสองเม็ดเอาเงี้ยตามนั้นแหละฝังพลอยแน่นอน แล้วพลอยหลวงปู่อะ เป็นพลอยไม่ใช่เป็นแบบเป็นกากพลอยเป็นอะไรนะครับ เป็นพลอยแบบเป็นพลอยจากเมืองจันทร์เลยสักอย่างเนี่ยเขาว่ากันว่านะครับ นี่เนื้อเป็นแบบกายศาสตร์นะครับ เนื้อโซนหยาบผสมเนื้อหลายๆสีลงไปนะครับ ตะกรุดสามดอกนี่ แล้วก็ด้านล่างนะครับ อ่ะแล้วก็จีวร นี่ด้านข้างนี่จะผสมเนื้อเป็นเนื้อกายศาสตร์นะครับ เนื้อจะอยู่โซนหยาบ นี่ ที่สำคัญองค์นี้ไม่น่าจะลงบอลเดี๋ยวแป๊บนึงดูก่อน อดีตอดีตเนื้อแบบนี้ไม่ค่อยลงบอลนะครับ เนื้อแบบนี้เขาจะส่วนใหญ่เขาจะโชว์เนื้อนะครับนะอ่ะองค์นี้พิเศษยังไงด้านหลังนี่ ด้านหลังฝังพระพิฆเนศแกะจากเขี้ยวเสือฝังให้ดีนี่องค์นี้มีตอด้วย นี่แกะจากเขี้ยวนะครับ แกะจากเขี้ยวเสือ ที่มีเรื่องอื้อฉาวกันนะครับ ที่เขาทะเลาะกันมาเป็น ยาวเป็นสิบกว่าปีเนี่ย อ่ะคุณดูไว้ คุณดูชอบคุณเอาไป คุณดูไม่ชอบคุณไม่ต้องเอาไป นะ งานแกะเฉพาะเขี้ยวเนี่ย แกะเนี่ย ก็ไม่ใช่ธรรมดาแล้วนะครับฝังไว้ อ่ะผมอะน่าจะเอางานที่เป็นงานเขี้ยวงานงามารู้สึกว่าถ้าเป็นเคยเอานำมาแบ่งที่เป็นรูปเหมือนหลวงปู่ที่แกะนี่รูปเหมือนหลวงปู่เนี่ยอย่างนี้ นี่ผมเคยนำมาแบ่งนะครับ รู้สึกจะฝังอยู่ในฝังอยู่ใน ฝังอยู่ในขุนแผนนี่แหละไม่รู้พี่ท่านใดได้ไปเนี่ยองค์เนี้ยผมก็เก็บไว้ใช้เอง เนี่ย คือ แบบเนี้ยไม่ได้หาง่ายบ่อยๆไม่ได้เจอบ่อยๆนะนะจะได้เจอจะได้ซื้ออ่ะปกติก็ไม่ค่อยทันหรอกครับคนที่เขาอยู่แถวๆนั้นเขาก็ได้ไป เนี่ย นานๆก็จะได้แบบนี้นะครับ อ่ะใครชอบเรียนเชิญเลยใครหาอยู่เรียนเชิญเลยนี่คือพระพิเศษนะครับพระแบบ exclusive มากๆแล้วเป็นเนื้อก้นครก นะครับฝังพลอยน่าจะมีสองเม็ดหรือสามเม็ดนี่แหละ ตะกรุดสามดอกนะครับมีจีวรนะครับหลังฝังพระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จแกะจากเขี้ยวเสือนะครับ โอเค ต่อไปเป็นเนื้อผงใบลานอ่ะเดี๋ยวมีคำถามเอ้ยทำไมใหม่จังผมไม่ตอบคุณไปหาคำตอบเอง <laughs> นะครับ พระเนื้อผงใบลานน่ะเขาจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วครับไปดูเอาไปหาดูเอาปกติเขาจะลงบอลนะครับองค์นี้ไม่ได้ลงบอลมีเศษตำราใบลานเก่าแปะอยู่ปกติจะเจอแบบเนี้ยส่วนใหญ่จะฝังหลังแต่องค์นี้ไม่ได้ฝังหลังนะครับ นี่ด้านหลังมีตะกรุดสองดอกนะครับยันชัดเจนดูเหมือนพระใหม่แต่ไม่ได้ใหม่มันเป็นแบบนี้จริงๆถ้าเกิดคุณไม่ได้เล่นหาคุณไม่เข้าใจหรอกเพราะว่าพระที่ทำแบบ เป็นเนื้อดำอ่ะมันมันมันคุณดูเอา นี่ ดูขอบด้วยนะดูขอบด้วยอะไรเนี้ยต้องดู นี่ดูขอบดูอะไรต่างๆ อันนี้ก็แทกซ้ำสองทีอ่า เนื้อเขาเป็นอย่างนี้นะเนื้อเนื้อผงใบลานจะเป็นแบบนี้นะเนื้อแร่ก็จะเป็นอีกแบบนะ ไม่เหมือนผมไม่รู้จะอธิบายไงอ่ะ พักหลังๆอะผมไม่ค่อยกล้าทำเรื่องหลวงปู่ทิมจริงๆเพราะว่า มีปัญหาผมเคยโดนขู่ด้วยตอนที่ผมทำเรื่องหลวงปู่ทิมเนี่ยอันนี้ผมพูดเรื่องจริงนะผมไม่ได้พูดเล่น ผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะนำมาทำเท่าไหร่ นี่ ตัวหนังสือคมๆตั้งๆนะครับเนี่ยยันซ้อนๆเนี่ยไกลๆบล็อกอะบล็อกมันจะต้องคม ซ้อนๆไกลๆนี่มีสาริกาสองดอกนะครับ เนี่ยเนื้อดำสวยๆอ่ะสวยจริงๆอ่ะมันน่าแขวนนะคุณบอกไหมที่มีประสบการณ์ส่วนใหญ่ก็ที่เขาเจอเจอกันก็เป็นเนื้อดำเนี่ยนะครับนะ อ่ะ นี่เป็นอีกองค์ที่สวยมากนะครับดู อ่ะ ศุกร์นี้ก็ประมาณนี้ใช้เวลาไปยี่สิบสี่นาทีขอโทษด้วยนะครับ อาจจะใช้เวลาเยอะไปสักหน่อย อ่ะเดี๋ยว โอเคโทษทีกล้องไม่โฟกัสอ่ะตามนี้นะครับใครชอบเรียนเชิญนะครับใครดูแล้วถูกใจยังไงติดต่อนะครับศูนย์ เก้า สี่ สอง ห้า หนึ่ง หก เก้า แปด เก้านะครับอ่า โอเคครับคลิปนี้ แยกย้ายครับสวัสดีครับ